แล้วจากนั้น
ไหน โอเค
จุด นี้
อืม
จากนั้นก็ จุดนี้
โยงถูกค่ะเก่งมากแล้วมีเฮรู้ไหมคะว่าภาพแต่ละภาพเป็นภัยธรรมชาติอะไรบ้าง มีเฮตอบได้ไหมคะ
ตอบได้ค่ะ
ไหนบอกป้าซิมีภัยธรรมชาติอะไรบ้าง
ไฟไหม้
อ๋ออันนี้ไฟไหม้บ้านเหรอคะอ๋ออันไหนอีกคะ
บ้าน
อันนี้คืออะไรคะ
แล้วก็ลม
อ๋อลมเก่งจังเลยคุณครูสอนมาเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
พัดหมุนวนเลยค่ะ
อ๋อลมหมุนนี่เอง
อันนี้คือลมหมุน
แล้วอันนี้ล่ะคะนี่คืออะไรนี่
บ้านลอย
มันลอยลอยเพราะอะไรคะ
เพราะว่า มีน้ำ
น้ำเขาเรียกน้ำท่วมเหรอคะ
ก็เลยลอย น้ำท่วมบ้าน
อ๋อน้ำท่วมบ้าน
มีคนเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็เดินออกจากบ้านไปโรงเรียนแล้วน้ำก็ท่วมบ้านเขา
ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ น้ำท่วมไม่ได้เกิดจากเปิดน้ำในบ้านไว้นี่ลูก
ทำไม
โอ้ถ้าอย่างนั้นน้ำอาจจะท่วมบ้านเราหลายรอบแล้วก็ได้นะเนี่ย แต่อันนี้คือภัยธรรมชาตินี่อันเนี้ยฝนตกลงมาเยอะ เห็นไหมคะฝนตกลงมา มากๆเลยจนน้ำนี่ไหลขึ้นมาท่วมบ้านของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน
เหรอคะ
ค่ะ
ทำไมฝน ตกมาที่บ้านชาวบ้านคะ
อ๋อถ้ามาถึงฤดูฝนอย่างเงี้ยค่ะมีฝนตกลงมาเยอะ บางปีฝนไม่มีเลยฝนแล้งเลย
นี่
ระบายสีไหมคะ
นี่
หนูจะระบายสีไหมคะ ระบายไหมนี่
ตัวนี้คือตัวอะไรคะ
คุณครูให้ระบายไหมคะ
โอซี
รอดูเขาจะได้
นี่ตัวอะไรคะ
จะเป็นคุณครูแล้วเหรอคะตอนนี้ หนูจะเป็นคุณครูเหรอคะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะตัว M ค่ะ
เก่งมากจ้ะ แล้วตัวนี้ตัวอะไรคะ
อันนั้นคือหม้อหุงข้าวค่ะ ตัวเลข3ค่ะ
แล้วตัวนี้คือตัวอะไรใช่ไหมคะ
นะตกลงเป็นประโยคอะไรคะนี่
อันนี้ตัวอะไรคะ
เป็นประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าคะนี่
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวนอนหนูค่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้อะไร
โอ้ยชี้ให้ถูกตัวหน่อยเถอะ
อันนี้อะไรคะ
กลัวคุณครูจะตกตังจังเลยค่ะ
มีสีฟ้ากับ
คุณครูจะตกตังนะคะน่ะ
ว้าว
มีเฮระบายสีไหมนี่ลูก เฮจ๋า มาระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ
โอเค
มาค่ะ
แล้วตัวนู้นคือตัวอะไร
มาระบายสีก่อนนะคะคนเก่ง
หนูเป็นคุณครู
คุณครูมาระบายสีให้เด็กนักเรียนดูหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
มาค่ะ
คุณครูจะให้เด็ก ดูคุณครูนะคะ
ค่ะ รอดูใจจดใจจ่อเลยละค่ะเนี่ย
สี พิงค์ บ้านของชาวบ้านต้องเป็นสีนะ สีพิงค์ หนูออกมาได้ไงหนูออกมาได้ไงฮะ ฮะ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  โอ้ไม่นะไม่ ไม่ไม่ ไปนะไม่ ดูด้วย
บ้านสีชมพูเลย
คุณครูว่าสวยไหมคะ
สวยมากระบายสิคะเรียกว่าระบายคุณครูระบายสวยค่ะ น้ำสีอะไรดีคะ
สีฟ้าค่ะ
มีไหมคะสีฟ้า <laughs> ทำไมสีของคุณครูนี่หายไปวันละเล็กวันละน้อยเลยนะคะนี่ คุณครูรู้ตัวไหมคะสีคุณครูเหลือเท่านี้เองนะคะนี่
อันนี้ดีกว่า
สีคุณครูหายไปวันละแท่งสองแท่งนะคะจนเหลือเท่านี้แล้วนะคะ สีอะไรคะนั่น
สีอ่อนๆนะคะ
สีเรดเหรอคะ
สีเรดเข้มๆ มันจะอ่อนๆ นี่คือสีเรด สีเรดมันจะอ่อนๆ น้ำต้องเป็นสีน้ำตาล
น้ำสกปรกเหรอคะเป็นสีน้ำตาลเลย เพราะมันพัดเอาตะกอนมาเหรอคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะเพราะสีเรามีน้อยเอาเลือกใช้ตามนั้นนะคะ
ทำก็ได้ค่ะ ฝนตกน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
น้ำท่วมบ้านของชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นใคร
ชาวบ้านก็คืออย่างเราเรานี่ไงคะ
เหรอคะ
ค่ะประชากรของหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านนี้เป็นของหนู
เป็นของทุกคนค่ะเราอยู่หมู่บ้านด้วยกันหลายๆคน
ค่ะ
มีเฮรู้ไหมคะเราอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
เราอยู่หมู่บ้านสวนภูมาศ
<laughs> บ้านสวนภูมาศเป็นชื่อบ้านของเราค่ะแต่หมู่บ้านที่เราอยู่ชื่อว่าบ้านคำบุญมีค่ะ
ใช่ บ้านทำบุญมี
ถูกต้องบ้านคำบุญมี บ้านคำบุญมีของเราเนี่ยอยู่ใน ตำบลอุดมพรค่ะ
เขียวค่ะ
โอเค
แต่ก็ต้องสีเขียว
สีเขียวนี่จะใส่ไหนคะไฟไหม้เหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ๋ออันเป็นอะไรคะ
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อเป็นหน้าต่างสีเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โน้ป้าต้องเอากบเราดินสอมาเหลาแล้วอยู่ในระกบเฮอยู่ในละ แม่ได้เอากบให้ไหมเฮ โอเคค่ะ ถือว่าสวยงามอยู่นะคะ อ่ะ ต่อไปหนูระบายภาพไหนดี
เอาสีแดงเหมือนเดิม
ค่ะระบายอะไรคะ
เหลือง
ไฟนี่คะไฟสีอะไรมีเฮไฟสำหรับมีเฮมีเฮเห็นไฟเป็นสีอะไรคะ
เหลือง
เหลืองก็ได้ค่ะไฟมีสีเหลือง
แต่มีส้มอยู่
มีส้มด้วยนะไฟ
ทำไมถึง
ก็ไฟเปลวไฟ
เปลวไฟต้องเป็นสีส้ม
ระบายเลยค่ะ เอาผสมกันก็ได้ค่ะสีเหลืองสีแดงผสมกันเป็นเปลวไฟได้ค่ะ
โอเคค่ะคุณครู
ก็หนูเป็นคุณครูเองนี่ค่ะ คุณครูมีเฮ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่คุณครู
อ้าวเมื่อกี้ก็บอกว่าคุณครูนี่นะอ๋อตอนนี้เป็นนักเรียนแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ยังไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
เหลือง หมดเลย นี่จะเป็น แดง
ไฟหลากสีเหรอคะ จัดไปค่ะ
เขียว อันนี้เขียวนะ
ค่ะ
ต่อไป เขียว
มีเห็นเปลวไฟจากไหนคะ มีสังเกตเปลวไฟจากไหนเหรอคะ
Book is a book. No book.
No book <laughs> อันนี้ไม่ได้เป็น book ค่ะ มันเป็นแผ่นเดียวเองค่ะ
แผ่นเดียวคืออะไร
นี่ไงมาแผ่นเดียวมา
ภาษาอังกฤษว่าอะไรหือ
paper แผ่นเดียว อ่ะ ระบายต่อเลยค่ะคุณครู
Book one. พรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนไหมคะ
ไปสิคะ
ไปลง
พรุ่งนี้มีโรงเรียนมีกิจกรรมด้วยนี่นา โรงเรียนมีกิจกรรมไหว้ครู หนูก็ต้องไปไหว้ ทำความเคารพคุณครู
โอเค
ที่คุณครูช่วยอบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้หนูนะคะ หรือต่อให้หนูไม่มีดอกไม้ หนูไม่มีอะไรในมือหนูก็ไปไหว้คุณครูได้นะลูก ไปด้วยใจเลย เข้าไปหาไปด้วยใจกับมือสองมือนี่แหละค่ะ
อันนี้แดง นี่นะ ฮักกี้กำลังจะมาแล้ว
นักกี้มาดูว่าพี่เฮทำอะไรนักกี้ให้พี่เฮระบายก่อนลูก โอ๊ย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  <laughs> ไม่อันนี้งานของพี่เฮ
นี่ไม่
ฮักกี้ระบายไม่ได้
อันนี้ของพี่เฮครับของพี่เฮครับ
ให้พี่เฮทำงานส่งคุณครูนะครับ
พี่เฮครับ ของพี่เฮ โปรเจกต์พี่เฮทำสวยมากเลย
เขียนเขียน
ครับ
เขียน
พี่เฮระบายส
ให้พี่เฮทำงานอยู่
ี
อย่าพูดว่ามาเล่นด้วยอย่ามาเล่นกับพี่นะพี่ทำงานอยู่ตอนทำงานอยู่ห้ามเล่น
ไปเลยเหรอเอาสีเข้าไปด้วยน่ะนะเอามาไว้นี่สีพี่เฮยิ่งเหลือน้อยอยู่เนี่ยมา เอาไว้พี่เฮก่อนลูก อ๋อบอกปานบ่บอก พี่เฮทำงานไป
สีหนูก็จะหมดแล้วไม่นะครับนี่
เอามาให้พี่เฮหน่อยครับ โอ้ยุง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 
ให้พี่เฮก่อนครับของพี่เฮพี่เฮทำงาน อันนี้เราของเล่นเรา ใส่ไว้ข้างในได้ไหม
ใช่
เปิดเปิดเอาใส่ไว้หน่อยเอาปิด
พิงค์
เอาปิดปิด ปิดครับ
ไฟหลากสีด้วยนะ
ไม่เห็นต้องจำกัดเลยนั่นยืนตดเลยเอ้ยดีเลย
โอ้ ย โอ้ยเหม็นด้วย
ปัด
โอ้ยใหญ่ฮัก
จะเป็นขี้เลย
เหม็นน่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะคุณเนี่ย
ไม่ฮักโน
แน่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 
บ้าสีอะไรนะ
อุ้ยอ่ะ
เธอคิดก่อน
อุ้ยอ่ะ
ในบรรดาที่มีเฮจะเอาสีอะไรดีบ้าน ได้ค่ะแล้วแต่หนูเลย
พี่เฮ
อันนี้สีเหมือนเดิมเหรอ
ค่ะ หนูเลือกได้เลยค่ะหนูจะเอาบ้านสีอะไรคะ
เขียวดีกว่า
บ้านสีเขียวก็ได้ค่ะ บ้าน ยุงตัวเนี้ยแห้ง
จะเป็นสีแดง ข้างนี้จะเป็นสีเขียว เสร็จแล้ว
ได้เลยค่ะ
และก็เขียว
ค่ะ บ้านหรือเซเว่นคะเนี่ยเขียวแดง
บ้านเซเว่น
เขียว
บ้านเซเว่นค่ะ
บ้านเซเว่นนะคะ
สีขาว
ที่ฮักถืออยู่สีอะไรครับ
ได้
สีอะไร
ฟ้า สีฟ้า
ไหนสีฟ้าอ่ะในสามอันนั้นอันไหนสีฟ้า อันไหนสีฟ้าชี้ให้ดูหน่อย อันไหนสีฟ้า
สีฟ้า
ไหนสีฟ้าจะเบิ่งลูกเจ้ากับสี
คนไม่อินกับสีนะ
สีฟ้า
ค่อยว่ามันแปลกๆไหม เนี่ยอันนี้สีอะไรครับนี่อันนี้สีอะไรนี่นี่นี่ไปรู้สีอะไร
เว
ฮะ
ไว้
ปิดไว้อ่ะ อันนี้สีอะไรนี่ นี่
ไว้
สีอะไรอยากรู้
สีอะไรแปลว่าทำอะไร ยาวยาวยาว
โอ้เซเว่นพี่เฮเสร็จแล้วโอ้เขียวเหลืองแดงเลย โอเคค่ะ แจ่มว้าวเลย
เดี๋ยวนั่งลงลูกทำให้เสร็จเลย
<laughs> เอาเข้ามาคำนับรับคำชมไง
โอ้เหรอคะ
เมื่อกี้เห็นมาคำนับรับคำชม
โอ้ว้าวสุดยอดเลยค่ะ เหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะเหลือคำนับอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องทำให้เสร็จก่อนค่ะ
เอาสีไหนดีนะอันนี้
ลมหมุนของหนูเอาสีอะไรดีโอ้ได้เลยค่ะจัดไป
จัดไป
เยี่ยมค่ะได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเอาเลย
ไม่เล่นครับ ไม่เล่นตรงนี้ครับ
แดงอยู่ข้างบน
แสดงว่าหนูจะทำลมหลากสีใช่ไหมคะเนี่ยแดงอยู่ข้างบน
โอเคค่ะโอเค
จัดไป
คนก็จะ
<laughs>
โอเค
ไม่
เขียวด้วย
โอ้มีอีกลูกนึงฮะ มีไงอีกลูกนึง ว้าว
ลูกนึง หมดแล้วได้ หนูได้ไป2 อัน
ค่ะ
แล้วลูก
ต่อไปก็จะ3 อันแล้ว
โอ้โห
อยู่ท่านางดูท่านาง <laughs>
ไม่น่าชมเลย น่าจะปล่อยทำเลย
อ่ะเอาอะไรอีกคะทีนี้
อู้ ชมพู โอ้ไม่ชมพู
เอาไม่ถึงเหรอคะ หยิบไม่ถึง
ได้แล้ว
ค่ะ
ชมพูค่ะ นี่คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็เอามาคืนว้าย
มองเก้าเลย สมหน้าหน้ามัน
โอ้ยมามามาป้าขอโทษลูกป้าขอโทษ
ไม่ใช่หรอก
ป้าขอโทษป้าขอโทษ
ไม่ใช่หรอก ความที่มันอยากขโมยของแล้วมันรีบวิ่ง
โอ้โอ้ย โอ้โอ้ ร้องให้พอก่อน
มันเอง ไม่แรงไม่แรง
ปากโล่งเบาหันเรื่องเลย
ไม่หรอก
ของขาปาก
ไม่หรอก ตกใจแล้ว
หายเจ็บแล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวหายเจ็บนะครับคนเก่งของป้า พี่เฮทำการบ้านต่อ เออ ฮักเจ็บครับป้ารู้ครับฮักเจ็บใช่ไหมเจ็บตรงไหนไหนบอกป้าได้ยัง ชี้ซิเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนบ้าง เจ็บตรงไหนบ้าง โอเค ไปเล่นกับพ่อนะครับไป
มาเล่นต่อเลย ครับ มานั่ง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 เล่นต่อนั่งเล่นต่อครับ
ไหนบอกพ่อที่เจ็บตรงไหนบ้างเจ็บตรงไหนบ้าง ชี้หน่อยเจ็บตรงไหน
ตรงนี้ครับตรงนี้ ปิดได้ไหม มันปิดยังไงนะ มาแล้ว ทางนี้อีกอ่ะ แต่ทำไมอันนี้ยังไม่ปิดเลยใส่ไม่ได้อ่ะ ก็ใส่ไม่ได้มันเล็กเกินไป
เสร็จแล้วล่ะคะนั่น
ว้าวตบมือให้พี่เฮหน่อย เย้
Very good สวยมากเลยค่ะไหนคะโอ้สวยงัาม
คร บ โอ้ ครับ
หนูยังไม่เขียนชื่อเลยนี่คะมีเฮ มาเขียนชื่อด้วยหน่อยค่ะ
เอา พ่อจะเอาออกได้ยังไงเนี่ย
มออีมีอ่ะ
เอ๊ะมีอะไรอยู่ข้างในนะ ฮักช่วยพ่อได้ไหมครับ ช่วยพ่อออกได้ไหมครับ
เอา
อ่ะ
ให้เขียนชื่อลูกไม่ใช่ให้เขียนอย่างอื่นใส่มันจะเปื้อนนะคราวนี้ มันจะกลายเป็นเปื้อนสกปรกนะคะ
หมุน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 
เขียนชื่อใส่ตรงนี้ค่ะโอ้นี่ไง คุณครูเขียนให้แล้วนี่นะ
ข้างใน
ทำอะไรน่ะเฮ
จับ
มันจะกลายเป็นสกปรกนะลูกอันที่ไม่เกี่ยวข้องน่ะ อันที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานมันจะเป็นความสกปรกไปนะ ทำอะไรคะ
โอ้แตกเลยเลือดหวานเลยไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เช็ด
มีเลือดจริงเหรอ เลือดตรงไหน จมูกเหรอ
ซ้ำหมองเก้านี่
โอ้ยเลือดออกอีหลี แต่อีโตนแทร้านฉัน
พ่อไปเช็ด
2 วันซ้ำที่เดียวกันเลยเหรอ
ไปเช็ดไปเช็ดอันนี้ก็สองเจ้า ไปเช็ดไปเช็ดไปเช็ดให้ลูก ก็สั่ง
เดี๋ยวก็ไปถือเอื่อยลุกขึ้นมาตำพอดีได้เนี่ย
ไม่ตามหรอก
ก็น้องมาข้างหลังพี่เฮไม่เห็นไงลูก
เช็ดมือ เช็ดผม กำลังจะหายก็หายแล้ว
ใช่แล้ว
อันนี้ก่อนข้างนี้ไม่เป็นไร เช็ดน้ำตาด้วย
ดั้งโด่งเหรอ
เช็ดแขน
ดั้งโด่งแน่คราวนี้ดั้งโด่งแน่เลย
คุณพ่อบ้านลุ่มวงกลมให้หน่อย
พี่เฮ อย่าเพิ่งเอาอย่างอื่นมาใส่ลูกมันจะกลายเป็นความเลอะเทอะความสกปรกค่ะถ้าไม่เกี่ยวกับงานน่ะ อ่ะเก็บได้แล้วค่ะทีนี้
ไปเดินนะทีนี้ไม่วิ่งนะครับเดิน
ไปดูน้องสิน้องเป็นยังไงไป
ไม่วิ่งครับ
เอาเนี่ยไปต่อค่ะ
ไม่วิ่ง ไม่ต้องดึงไม่ต้องแย่งกัน